การออมเงินก็มีอยู่หลากหลายวิธี อย่างเช่น การออมเงินก่อนใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกเดือน แต่การออมเงินอย่างเดียวก็คงจะไม่พอต่อรายจ่ายในการดำรงชีวิต โดยสูตรเก็บเงินก็มีอยู่หลากหลายรูปแบบ แต่เราจะยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งแบบเป็นการออมเงินสำหรับคนที่เริ่มต้นทำงาน โดยสามารถใช้กฎ สี่สิบ สี่สิบ ยี่สิบ ซึ่งจะแบ่งเงินออกเป็น สาม ส่วน โดย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือสิ่งที่จำเป็นในการใช้ชีวิต ต่อมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือออมเงินเพื่อการลงทุน และอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเงินฉุกเฉิน การลงทุนเราจะแบ่งออกเป็น สาม กองเพื่อกระจายความเสี่ยง กองที่หนึ่ง กองทุนแบบพันธบัตร พันธบัตรเป็นหนึ่งในประเภทหน่วยการลงทุนในกลุ่มตราสารหนี้ ซึ่งเราผู้ซื้อพันธบัตรจะมีสถานะเป็นเจ้าหนี้ และผู้ออกตราสารจะมีสถานะเป็นลูกหนี้ โดยจะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปตามสถาบันหรือผู้ออกตราสารหนี้ การซื้อพันธบัตรรัฐบาลส่วนมากจะต้องประมูลโดยตรงกับรัฐบาล ซึ่งผู้ประมูลก็จะเป็นนักลงทุนรายใหญ่ ซึ่งในส่วนรายย่อยแบบเราก็จะเป็นแบบพันธบัตรออมทรัพย์ในราคาที่ไม่สูงมากนักพันธบัตรรัฐบาลประเภทต่างๆ พันธบัตรตั๋วเงินคลังมีความมั่นคงสูง ระยะเวลาในการไถ่ถอนไม่เกินหนึ่งปี แต่ไม่ได้รับดอกเบี้ย พันธบัตรตั๋วสัญญาเพื่อปรับโครงสร้างหนี้ ออกโดยสถาบันการเงินเพื่อฟื้นฟูกองทุน ระยะเวลาในการไถ่ถอนภายใน หก เดือน ไม่ได้รับดอกเบี้ย พันธบัตรรัฐบาล ออกโดยรัฐเพื่อนำไปใช้บริหารประเทศ ระยะเวลาในการไถ่ถอนมากกว่า หนึ่ง ปี ได้รับดอกเบี้ยปีละ สอง ครั้งพันธบัตรออมทรัพย์สำหรับบุคคลทั่วไปและองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร มีระยะเวลาไถ่ถอน หนึ่ง ปีขึ้นไป ได้รับดอกเบี้ยปีละ สอง ครั้ง กองที่สอง กองทุนลดหย่อนภาษีแบบตราสารหนี้มีความเสี่ยงปานกลาง มีอยู่ สอง แบบคือ หนึ่ง กองทุน เอส เอส เอฟ หรือกองทุนรวมเพื่อการออม สอง กองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ หรือกองทุนเพื่อการเลี้ยงชีพ ความแตกต่างระหว่าง เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ คือช่วงเวลาลงทุน ระยะเวลาถือครองลดหย่อนภาษี ช่วงเวลาใช้สิทธิ์ เงื่อนไขการลงทุน เงื่อนไขลงทุนขั้นต่ำ หรือว่าเหมาะกับใคร กองที่สาม การลงทุนในหุ้น คือการซื้อหุ้นของบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ และการเทรดหุ้นนั้นมีอยู่ด้วยกันสองตลาดคือ ตลาดแรกและตลาดรอง การซื้อขายในตลาดแรก หรือการเทรดหุ้น หุ้น ไอ โอ พี ส่วนหุ้นในตลาดรอง ซึ่งเป็นการซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ที่เราได้ยินกันบ่อยๆนั่นเอง ราคาของหุ้นในตลาดหลักทรัพย์จะเปลี่ยนแปลงไปตามผลการดำเนินการของบริษัท และผลตอบแทนจากการลงทุนมีอยู่ สอง ประเภทคือ หนึ่ง Capital Gain หรือกำไร สอง Dividend หรือเงินปันผล และความเสี่ยงจากการลงทุนนั้น หรือว่าในหุ้นการเล่นหุ้นการเทรดหุ้นอาจจะมองได้เป็น สอง ส่วนเช่นกัน คือ ความเสี่ยงจากปัจจัยภายใน และความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอก การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาหาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน